สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าเราสับมะละกอเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆมาตำส้มตำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่กระเทียมสัก2กลีบก็พอนะคะ เราพริกประมาณ10เม็ดค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากแต่แม่ปูนะคะ ทานกลางๆนะคะ เนื่องจากว่าคุณตาทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ แล้วก็เลยไม่ใส่พริกเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆใส่น้ำตาลมะพร้าวเข้าไป ใส่มะอึกนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศราชินีด้วยนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเก็บมาจากสวนใหม่ๆเลยค่ะ เจอมะเขือเทศเยอะๆนะคะ เราก็อยากตำส้มตำเนาะ ก็เลยไปหามะละกอมานะคะเพื่อนๆ ไปหามะละกอมาสับๆๆๆๆๆๆนะคะ สับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตำส้มตำกันเลยค่ะ มะเขือเทศก็ต้องดูก่อนนะคะ ผ่าดูว่าข้างในเขาเสียไหม ถ้าเสียก็ทิ้งไปนะคะเพื่อนๆ เลือกแต่ลูกดีๆนะ เอาแบบแต่ลูกดีๆ ลูกเสียทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ อย่าไปเอามันค่ะ นี่นะคะ มาซั่วๆๆๆๆๆๆๆแบบนี้นะคะ ให้น้ำมันออกนะคะ เพื่อนๆจะได้รสเปรี้ยวนะคะ ที่บ้านไม่ทานเปรี้ยวกันมากนะคะ แม่ปูก็เลยใส่แค่มะอึกกับมะเขือเทศนะคะ แต่ถ้าตำอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็จะชอบทานเปรี้ยวกัน ก็จะใส่มะนาวเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนถ้าทำที่บ้านนะคะ คุณพ่อไม่ทานเปรี้ยวค่ะ เราก็เลยไม่ใส่มะนาวนะคะ แค่นี้ก็เปรี้ยวแล้วค่ะ ได้รสเปรี้ยวจากมะเขือเทศแล้วก็มะอึกแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ซั่วๆๆแบบนี้นะคะ ให้น้ำเขาออกนะคะ ความเปรี้ยวก็จะพอดี เปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะเพื่อนๆ เค็มน้ำปลาร้านะคะ โอเค 3รส นัวแน่นอนจ้ะเพื่อนๆ มะละกอก็สีเหลืองๆนะคะ ก็จะออกรสหวานอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะ ซั่วๆๆๆแบบนี้เลยค่ะ ตำส้มตำไม่ยากเลยนะคะ ทำไปเลยค่ะ ตำๆๆๆๆแบบนี้นะคะ ใครบอกว่าส้มตำมันยากไม่จริง ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะ แม่ปูตำประจำเลยนะคะ ขี้เกียจอย่างเดียวคือไปหามะละกอแล้วก็มาปอกมาสับนั่นเองค่ะ เวลาตำนี่ไม่ขี้เกียจเลยค่ะ สนุกดีค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ตำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตำแบบสนุกสนานเลยนะคะ เราไม่ต้องตำนานมากนะคะเพื่อน ชิมก่อนเนาะ ชิมรสชาติก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ให้คุณยายชิมด้วย ให้คุณยายชิม คุณยายบอกว่าอร่อยตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็รสชาติโอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ รสชาติฝีมือแม่ปู ตำปุ๊บอร่อยเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยจ้า เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า คนรอทานมีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ รีบเลยค่ะ นี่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  โอ้โห รีบเทใส่จานเรารีบไปจัดเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยแซ่บนัวจ้า